เออจริงๆก็ได้นะกดได้เรื่อยๆ ทุกวันนี้บอสยังใช้
เมื่อยแล้วไม่ใช่ เมื่อยแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่
สะกิดแล้วล่ะโอ้
อุ้ยโอ้ยโทษครับพี่กบโทษครับ
ตั้งใจเกมว่า
ตั้งใจ ตั้งใจ
ไม่เป็นไรหรอก
หมั่นไส้หลายทีแล้ว
เดี๋ยวเอาคืน
ใส่ต่อ
แฟนคลับเธอจะงอนฉันละในห้องเนี้ย ฉันไม่ตอบ ขอโทษนะ
เดี๋ยวเข้าไปให้ พี่เบสเหรอ
คนดีคนเดิม อะไรจ๊ะ
Boss here.
อุ้ย wait a minute นะ you ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อโอเค
แต่ลงต่ำอีกหน่อยก็ดีนะคะพี่เอาลงอีกหน่อย
Oh, the same tripod.
Yes, everyone use this.
Made in China.
Yes.
ฮะ
ใช้แต่อันเล็กอะ
เขาบอกว่าต่อเหนื่อย
อ๋อใช่แต่สี่ขามันจะดีกว่าสามขาไง พี่ก็ใช้แต่สี่ขา
มันแน่นหน่อยมันแบบไม่
ใช่มันไม่ค่อยล้ม
ได้ค่ะพี่อันนี้พี่อาเนาะ
ค่ะ ที่เคยทักแล้วพี่กบทำหน้าตกใจใน
ไม่รู้จะต้องตอบว่าอะไรดี ก็เห็นให้ทุกคนคุยดีกว่าอะไรเงี้ย อ่ะดูเอดิสันไปนะคะทุกคน
เขาบอกว่าเพิ่งเข้ามา
Dance, dance.
Dance.
Yeah,
นิดนิดแล้วก็เหรอ
You dance.
Music ไหม
You dance. You dance.
นี่ไงพี่อาจะเปิดเพลงให้เรา
เปิดเพลงให้
ตะกี้เราถ่ายได้ด้วย
ถ่ายตอนไหนอ๋อเหรอจริงปะเนี่ย
ในไลฟ์ เราจะไปเผยแพร่
I need a girl, you know.
อย่าดมสอนแล้ว
Okay, go round together.
เต้นไอ้นี้ The Girl ได้ไหม
พี่กบล่าสุดได้พี่กบได้
ขอโทษนะคะทุกคน ไม่งอนนะ ไม่งอนนะ อะไรไงงอน
บอกให้แล้วบอกให้แล้ว
ไม่งอนนะจ๊ะทุกคนนะ งอนบอสคนเดียวพอแล้ว
เสียงเข้าเลยอ่ะ
My one piece.
เสียงเข้าเลยอะ
I ate
Really?
บิ๊กแบง
ใช่ค่ะ ไปเร็วอันนี้ girl เร็ว you dance ดีสัน
โอ้สังขารไม่ไหวพี่ตอนเนี้ย
No, no, both together.
อ๋อ together นะ
Go round together.
โกลันลูก
Go round ลูกทำมาแล้ว
อะ โกลันเลี้ยงถาม เอามาพี่บอลนะลูก
I need a girl.
I need a girl
Yeah, teach me, brother.
Go round teach you.
พี่โกลันไปยืนฝั่งเดียวกันนะ
Girl I need a
I need a girl.
girl I
I
need
need
the girl.
the girl.
อุ้ย ผมแต่เอดิสันอะฮะ ได้จ้ะ
Da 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 da.
Girl.
I need a girl. Need a girl.
แค่ข้างบนก็ได้อะ
เราเปิดใน TikTok ไหมคะมันจะได้แบบซ้ำท่อนเดิม อ๋อโอเค อะไรมันร้องว่าอะไร
ไม่งอนไม่งอน
เออ
ไม่งอนไม่งอนอย่าเพิ่งงอนนะ
บอกแล้วบอกให้แล้วบอกให้แล้ว
เดี๋ยวกรรมการวิ่ง
อ๋อโอเคค่ะ
แล้วยังไง
ใช่ใช่ใช่ ยูโอเค ใช่ใช่เวอร์
จริงเหรอคะ
ไปไหน ไปไหน
ใกล้ๆกันหน่อยได้ไหมจ๊ะ เอายัง
ใกล้ๆกันหน่อย
มาทำอะไรนะ
โอ้ย 5 3 4 5 6 7 8 Girl I need a girl.